โอ้สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะครับ เป็นพานท้ายไม้สักนะครับ ด้ามสั้นต่อท้ายพับ ไม้สักเคลือบสีมะเกลือนะครับ ใส่ชุด cz สี่ห้าสอง นะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ cz สี่ห้าสอง แกะลายกันลื่นหน้าหลังนะครับ ครอบไก่ใช้ของเดิมได้เลยนะครับ ทำร่องไปให้แล้วนะครับ อันนี้ลูกค้ารับเป็นท้ายพับทรง ไวเปอร์นะครับ เอ็ม สี่ ไวเปอร์ ยืดหดได้นะครับ ยืดหดได้หลายระดับนะครับ ใส่ชุด cz สี่ห้าสอง นะครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ มีทรงให้เลือกหลายทรงครับ ราคาไม่แพงนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.